และตามติดมานะคะจากบ้านเกียวซ่าฮะเก๋าน้องฮะเก๋ามาพร้อมกับแก๊งหัวหน้าแมวน้องฟาโร และบนเวทีเอา พี่จองพี่คัลแลนค่ะ สวัสดีค่ะ
พืชมงคลค่ะ
สวัสดีน้องพืชมงคลสวัสดีค่ะ แมวเขาไม่กลัวกระเทยเนาะ <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะโอ้แต่ละสวยเชียว นี่แล้วตอนนี้นะคะนี่ที่เราเห็นในจอนะคะอยู่ในรถเข็นแล้วนะคะ น้องแมวเพื่อนของทั้งคู่นะคะน้องวิกเตอร์นะคะ เรียกว่าเรามองเห็นความสุขแล้วก็ความขี้อ้อนกันมาแต่ไกลเลยนะคะและนี่ก็คือเป็นตัวแทนของความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนั่นเองอุ้ยดูสิ พร้อมแล้ว พี่จองนะคะเตรียมจะเข็นน้องวิกเตอร์เข้ามา ในงานแล้วเตรียมตัวทุกคน เดี๋ยวพอผ่านซุ้มแล้วเราส่งเสียงกรี๊ดต้อนรับ แรงบันดาลใจของงานวันนี้ก็หน่อยนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดิฉันมองเห็นจากบนเวทีแล้วนะคะ เราปรบมือและส่งเสียงกรี๊ดจนกว่าเขาจะเดินมาถึงเวทีเลยดีกว่าขอเสียงให้กับแรงบันดาลใจของงานวันนี้นะคะพี่จองพี่คัลแลนค่ะ ร้อนกันไหมเอ่ยไม่ร้อนนะคะ สวัสดีน้องๆพี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ ดูสิว่าตายแล้ว อันนี้เนี่ย เหมือนเธอใส่คอนแทคเลนส์เก๋ๆอยู่เลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่โอ้โหอันนี้สายแฟร์นะคะ เนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆน้องๆทุกคนที่อยู่บนเวทีเนี่ยนะคะก็แต่ละคนก็มีบุคลิกนิสัยที่ไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าเราก็รักน้องๆเขาอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะนี่ว่าก็เรียกว่าเป็นหัวใจหรือว่าเป็น แฮชแท็กเนาะของ Jinny นะคะที่เรารักเขาในแบบที่เขาเป็นไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ มาแล้วตอนนี้ แรงบันดาลใจของงานวันนี้นะคะแล้วก็สองคนที่ทำให้หลายๆคนนะคะมารอที่ไอคอนสยามเนี่ยก็ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ นี่คือ สองคุณพ่อนะคะ ที่เป็นแรงบันดาลใจของงาน Jinny ใจฟูเจอร์นี่วันนี้นะคะตอนนี้เขามากับน้องแมวเพื่อนของเขานะคะน้องวิกเตอร์นะคะ นี่เดินทักทายทุกคนมาวันนี้นี่แหละนี่คือ ตัวแทนของความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะอย่างที่บอกว่าไม่ว่าน้องแมวของเราจะมีหน้าตาแบบไหนรูปร่างแบบไหนหรือว่าจะมีนิสัยซุกซนขนาดไหนนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเจ้าของแมวอย่างเราเนี่ยก็พร้อมที่จะรักเขาไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เหมือนกับที่พี่จองกับพี่คัลแลนนะคะรักสัตว์ทุกตัวที่เขาเจอนะคะบนเส้นทางจินนี่เนี่ยพี่จองพี่คัลแลนก็พร้อมที่จะดูแล น้องแมวทุกตัวนะคะด้วยอาหาร Holistic Indulgent Diet นะคะซึ่งพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่แตกต่างกันของน้องแมวแต่ละตัวอย่างแท้จริงนะคะ ซึ่งนี่เองคือการแสดงออกถึงความรักที่เรามอบสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็เหมาะสมที่สุดให้กับน้องแมวนะคะ โอ้ตายแล้วสวัสดีพี่วิกเตอร์นะคะ อีกครั้งหนึ่งเสียงยังมีอยู่เนาะขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดให้กับพี่จอพี่คัลแลนบนเวทีของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสียงมาเลยเสียงมาเลย มาแล้วสวัสดีค่ะพี่จองสวัสดีค่ะพี่คัลแลนสวัสดีนะคะเชิญตรงกลางเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับพี่จองพี่คัลแลนแล้วก็อย่างเป็นทางการ นะต้อนรับพี่จองพี่คัลแลน แล้วก็ Friends of Jinny ของเราทุกคนนะคะสู่ Jinny ใจฟู Journey เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกันเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันทั้งหมดนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยว Friends of Jinny ทุกคนนะคะพี่จองพี่เลจะร่วมกันถ่ายภาพหมู่รวมไปถึงเดี๋ยวจะถ่ายกับทุกๆคนด้วยตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ผมมาขออนุญาตนะคะอนุญาตเรียนเชิญคุณสุขวัฒน์ด่านเสริมสุขนะคะรองประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็ขอเรียนเชิญด้วยนะคะคุณกิตติศักดิ์ลิ้มอำไพกรรมการผู้จัดการบริษัท International Pet Food จำกัดนะคะขึ้นถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทีมงาน และช่างภาพรบกวนจัดแถวได้ด้วยความเรียบร้อยเลยนะคะดิฉันไปหลบตรงนี้ก่อนดีกว่า คุณฟาโรห์ยิ้มหน่อย คุณฟาโรห์ยิ้มหน่อย อ๋อค่ะ เดี๋ยวถ่ายพร้อมร่วมกันนะคะรูปที่หนึ่งก่อนนะคะ โอเคกล้องกลาง1 2 3อีกหนึ่งภาพนะคะอีกหนึ่งภาพนะคะ กล้องไหนเอ่ย กล้องกลางนะคะ1 2 3โอเคเพราะฉะนั้นขออีกหนึ่งช็อตนะคะรบกวนอีกหนึ่งช็อตเดี๋ยวขอให้ทุกท่านนะคะกลับหลังหันนะคะ เพื่อ เอายังไม่หมดเหรออีกรูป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 หนึ่งด้านหน้าก่อนด้านหน้านี่ก่อน โอเคมองกล้องนะคะ โอเคค่ะตากล้อง เชิญบนเวทีนะคะอีกหนึ่งช็อตทุกๆคนตรงนี้จะได้อยู่ในเฟรมกับเราด้วยนะคะทุกท่านเชิญกลับหลังหันนะคะ ค่ะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะเรายืนชิดๆกันนิดนึงนะคะ ค่ะทุกๆคนเห็นนะโบกไม้โบกมือ อ๋อค่ะ ทุกคนถอยหลังคนละ1ก้าวนะคะอย่าเกินกว่านั้นไม่เช่นนั้นท่านจะตกเวที นะคะในลักษณะหงายหลังด้วยนะคะ ทีมงานรบกวนดูแลหลังรุนใช้ verb to รุนนะคะรุนหลังแขกของเราด้วยนะคะ โอเคเห็นไหมเอ่ย อย่าเบียดขึ้นมาอย่างนี้ฟาโลเบียดขึ้นเป็นตัว L เน้นตัว V นิดนึง โอเคไหมคะ สอนไหล่กันได้ ค่ะด้านหลังเห็นทุกคนบ๊ายบายหน่อย ทุกคนอุ้มแมวดิฉันมือว่างดิฉันอุ้มไม้และแฮนคิวนะคะ ต่างแมว นี่ อีกหนึ่งภาพวิดีโอตอนนี้เป็นภาพวิดีโอใจทุกคนโบกมือหน่อยนะคะอู้สวยมากสวยมาก น่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกท่านที่ยืนรอเรืออยู่รอเรือรอลิงโบกมือด้วยก็ได้นะคะ ยินดีนะคะ และใครเลี้ยงแมวฝากจินนี่ไว้ด้วยนะจ๊ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณสุขวัฒน์ด่านเสริมสุขนะคะ คุณกิติศักดิ์ลิมภัยแล้วก็ทุกคนค่ะปรบมือให้กับ Friends of Jinny ของเราทุกๆชีวิตเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เรียกว่า Friends of Jinny ของเรานะคะทุกคนทุกๆชีวิตเนี่ยมาอยู่สร้างสีสันให้กับเราแต่ตอนนี้พี่จอมเพชรก็อยู่กับเราบนเวทีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ให้เวลาถ่ายดิฉันจะได้หลบเพื่อจะเอาเก็บภาพ ดิฉันหลบไปถ่ายภาพก่อน ตอนนี้เอาให้หนำใจนะเพราะอีกประมาณ10 วิจะมีกระเทยเข้าไปยืนอยู่ด้วยแล้วกลัวรูปเสีย สวัสดีพี่จาวสวัสดีพี่คัลแลนนะคะนี่ วันนี้เนี่ยมารอกันตั้งแต่เช้าเลยนะ ทักทายสวัสดีทุกๆคนหน่อยได้ไหมคะ ค่ะพี่จองกันเลย
สวัสดีครับจองครับ จริงๆขอบคุณที่ เวลาฝนตกมา ประทับใจมากครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
เชิญพี่คัลแลนค่ะ
อ่า สวัสดีครับคัลแลนครับ
ตายแล้วอีกพักใหญ่แน่เลยเนี่ยดูสิ
อ่า วันนี้ ครับ วันนี้จริงๆขอบคุณครับฝนตกหนักแต่ อาจจะคิดว่าไม่ฝนตกอีกแล้วครับวันนี้สนุกสนุกด้วยกันนะครับ
เย้ไม่ฝนตกแล้วเดี๋ยววันนี้สนุกสนานด้วยกันเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีเกมนะคะให้ผู้โชคดีเนี่ยสามารถ มีโอกาสขึ้นมาเล่นเกมกับพี่จองพี่คัลแลนด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นขอคุย กับทั้งสองท่านนิดนึงเนาะ ตอนนี้เนี่ยพอด้านข้างกรีดเนี่ยดิฉันไม่แน่ใจเลยว่าเขากรีดพี่จองพี่คัลแลน หรือเขาตกเรือกันแน่นะคะตอนนี้ สวัสดีสวัสดีด้านข้างด้วยมีคำถามจากทางบ้านมาฝากถามพี่จองพี่คัลแลนเนาะข้อแรกเลยพี่จองพี่คัลแลนเนี่ยชอบอะไรในจินนี่ ถึงตัดสินใจมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา เอาล่ามไหมเข้าใจเข้าใจเข้าใจเนาะเข้าใจเนาะ อ่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เนาะเดี๋ยวจะแบบประมาณถามพี่จองเป็นครั้งแรกว่าเขาประทับใจอะไรใน Jinny ถึงทำให้ครั้งนี้เนี่ยเขาตัดสินใจที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะคะ
อ๋อจริงๆ Jinny สินค้า ดีมากครับเร็วซื้อง่ายๆด้วยครับ
พี่จองราคาพี่จองราคา ซื้อง่ายแล้วก็สินค้าดีด้วยเนาะ
จริงๆ Jinny เข้าใจน้องแมวดีๆมากครับ เร็ว ไม่หยุดเรียนอะไรดีที่แมว เร็วมีสินค้าเยอะ เรา ชอบ Jinny เพราะว่า Jinny รักแมวมากครับ
นี่ พี่จองกับพี่คัลแลนก็รักแมวใช่ไหม รักแมวเหมือนกันเนาะ
ครับ
ปกติเนี่ยเวลาใครที่ติดตามอย่างที่บอกว่าก็จะเห็นว่าถ้าพี่จองพี่คัลแลนเนี่ยไปเที่ยวไหนก็ตามเนี่ยแล้วเจอสัตว์เนาะโดยเฉพาะเจอน้องแมวเนี่ยก็มักจะเอาอาหารหรือเอาขนมเงี้ยไปป้อนให้น้องๆอยู่เสมอเลยอยากให้เล่าความรู้สึกและความประทับใจที่มีเวลาเอาอาหารไปให้กับน้องๆเวลาเดินทางนิดนึง
อ๋อ เวลา เราไปเที่ยวเจอแมวบ่อยๆครับเร็วให้ อาหารแมว
อาหารแมวให้ขนมเนาะ
เร็วแมวกินอร่อยอร่อยเวลาดู รู้สึก อุ่นใจมากครับ
นี่ เออแต่จริงๆเรื่องจริงเนาะหลายๆคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันเวลาเราแบบเห็นแมวตามทางแล้วเอาอาหารไปให้อะแล้วเขาเข้ามาเลียเข้ามากินกับเราเราก็จะรู้สึกดีใจใจฟูอุ่นใจไปด้วยเนาะพี่คัลแลนล่ะคะ
ครับ ปกติเราไปธรรมชาติหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดเยอะครับแต่เราเจอแมวแต่ เราเจอกันครั้งแรก เราปกติสนิทกันยากหรือแมวกลัวเราด้วยครับแต่ตอนนั้นจริงๆผมทุกครั้งในกระเป๋ามี Jinny ใช่ไหมครับอ๋อ เร็ว
ยื่นให้แมวเนาะ
รับ มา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 เร็วชิม <laughs> เร็ว ครับเร็ว ชิมหนึ่งครั้งเราเพื่อนสนิทเร็วครับ
เออ เอาแต่นี่ก็อาจจะพี่ต้องพี่คัลแลนบอกเนาะจริงๆหลายคนก็น่าจะเจอประสบการณ์อย่างนี้เหมือนกันที่เวลาเราอาจจะไปเจอแมวจรหรือเวลาในที่เที่ยวเนี่ยหลายครั้งเขาอาจจะไม่ได้คุ้นกับคนเนาะแล้วก็บางทีเนี่ย เวลาเราจะแบบมากินมากินเขาอาจจะกลัวแต่ว่าถ้าเรามี Jinny ในกระเป๋าเนี่ยยื่นให้เขานี่เขามาแล้วก็สนิทกันด้วยความรวดเร็วเลยนะคะถามจริงๆ การดูแลน้องแมวเนาะการดูแลน้องแมวนี่ก็เหมือนการเดินทางที่เราต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะพี่จองเป็นอะไรคิดว่าสิ่งที่ท้าทายที่สุดในการดูแลน้องแมวที่พบเจอระหว่างการเดินทางนั้นคืออะไรคะ
เวลาจบแมวไม่ใช่แมวทุกแมวชอบคนบางแมวกลัวคนมากอยากจับเร็วอยากอุ้มให้แต่วิ่งไปค่ะ
วิ่งหนี
แต่เราใช้จีนี่เร็วมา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 
คุณแมวเขาจะแบบไม่ค่อยสบตาไงเหมือนว่านะก็จะมองอย่างเงี้ยใช้เหลือบตา
อ๋อ
เฮ้ยจินนี่อันนั้นจินนี่
อ๋อใช่ครับ
แต่แมวเร็วกว่าครับ
<laughs> อันนี้พี่จะบอกว่าอันนี้แมวไม่ได้กลัวคนคนกลัวแมวนะคะนะแมวบางตัวก็ไม่ได้สนิทกับเราเนาะอาจจะกลัวแต่ว่าการมีจินนี่ก็ทำให้เขาเข้ามาหาเขามาเล่นกับเราได้ง่ายขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพื่อนกันเร็วๆได้ครับ
สนิทกันเร็วๆได้เนาะพี่คัลแลนละฮะพี่คัลแลนละคะสิ่งที่ท้าทายที่สุดเวลาไปให้ขนมน้องแมวเวลาเดินทางคืออะไรคะ
ครับครับครับ
คำถามเดียว
อ่าเข้าใจครับจริงๆพังแมวไม่รู้ตั้งแต่ตัวเล็กโมโหอยู่ครับหรือถ้ามีลูกหรือแบบนี้อาจจะเซนซิทีฟด้วยใช่ไหมเออเร็วจริงๆไม่มาใกล้ครับแต่ตอนนั้นต้องใช้เวลานิดหน่อยนานกว่าปกติจีนี่แต่นิดหน่อยช้ากว่าครับเออใช่ไหมแต่ในที่สุดจริงๆถ้าชิมจีนี่หนึ่งครั้ง โอ้ทุกแมวเป็นเพื่อนกันแล้วเล่นด้วยกันได้เลยครับ
นี่เพราะแมวบางครั้งแมวอาจจะมีเนาะแมวที่มีลูกจริงๆสัตว์ทุกตัวที่มีลูกเล็กมีลูกอ่อนก็อาจจะแบบกลัวหรืออาจจะมีความปกป้องลูกๆเขานะคะแต่ว่าการค่อยๆค่อยๆให้จีนี่ของเขาเนี่ยทุกตัวอันนี้เรื่องจริงไหมฮะแมวที่ทุกตัวเนี่ยชิมจีนี่ปุ๊บแล้วติดใจหมดเลยนี่จริงไหมฮะจริงนะฮะนี่นั่นเองอ่ะวันนี้ทั้งคู่ฝากบอกอะไรกับคนรักแมวที่มารวมตัวกันในวันนี้หน่อยได้ไหมคะ
แต่จริงๆต้องรักแมวเป็นแบบที่เขาเป็นแล้วต้องใช้เวลานานๆกับแมวครับแมวจะรู้สึกทุกอย่างรู้สึกได้มีความสุขครับครับ
พี่คัลแลนค่ะฝากบอกอะไรกับคนรักแมวหน่อยค่ะ
ครับ ครับอาจจะคิดว่าต้องใจเย็นๆก่อน <laughs> หรืออึ้งงับอึ้งยับ เสียงไม่ดัง แล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆครับ <laughs> ครับ อันนี้อาจจะสำคัญครับ
นี่นะคะ นั่นแหละเพราะว่าแมวทุกตัวเนี่ยจริงๆทุกคนที่เลี้ยงแมวรักแมวจะรู้ว่าแต่ละตัวก็จะมีนิสัย มีพฤติกรรมอะไรเงี้ยที่ไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าทุกตัวนั้นมีเอกลักษณ์มีความพิเศษเฉพาะตัว